Hi, today I'm going to the hospital. Now I'm here at Samitivej Hospital, Sukhumvit. Um, I have to do the P C R test today to make sure that I can uh, get on the plane and go to Busan. Actually, go to Seoul, Incheon Airport. So they need uh, my P C R test in seventy-two hours before I leave from Thailand. So today is uh, August sixth, and yeah, we have to do the P C R test today. ได้บัตรคิวแล้วนะ อืมวัดความดัน ถอดแมสเลยไหมครับ
ถอดแมสเลยครับ
First time.
อืม นะครับ นั่งนั่งนั่งตรงนั่งตรงนั่งตรงอ่าโอเคไหนนั่งกันนิดนึงนะครับอ่านะอ่า
ครับ อ่า
โอ้ยหายใจง่ายมากเลยขออีกทีนึงนะ
อืม
หนึ่งสองสาม หายใจออกแล้วเดี๋ยวหมอจะใส่เนี่ยเข้าไปจังหวะที่เราหายใจออกนะ
ครับผม
หายใจเข้าก่อน สบายสบายหายใจออก หายใจเข้า
ฮะ
หายใจออก หายใจออกนะ
คุณหมอยืนด้านนี้ได้ไหมครับวันนี้วันนี้มันจะได้ <laughs> โอเค
อ่าโอเค อ่าโอเคเอาด้านนี้เนาะ
ครับผม
หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก แสบไหม แสบนะโอเค
แบบนี้ได้อยู่ครับ <laughs> ใช่ใช่
อ่า
แสบน้อยกว่าที่คิดไว้
โอ้โอ้อ่าโอเค
บางคนร้องไห้น้ำตาเล็ด
อืม ถ้าเกิดคุณแสบแสดงว่าหมอทำถูก
ๆครับผม มันจะจิ๊ดจิ๊ด I'm crying.
เออ ถ้าคลายนี่โอเค
The the doctor said um if I hurt um he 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 did correct. <laughs>
เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อยเหรอครับอ๋อข้างเดียวใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับผม ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ข้างเดียวก็เพียงพอแล้วนะ
เย้
Okay, I'm finished now. I feel a little bit hurt with my nose, but um, this is okay. It's my first time to do the P C R test and I have to wait for about like twenty-four hours. And tomorrow I have to back here again to receive the result of the P C R test COVID nineteen. Hope that I am okay.
ลูกก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ
อืม
มีสตินะลูกนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวยาเดี๋ยวพ่อแม่ก็จะจัดให้
อืม
แล้วก็มีอะไรไม่ใช้ไม่เป็นอะไรก็โทรมาถามได้นะ
อืม
หรือว่าเรามีอาการอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
โทรมาหาพ่อแม่ได้
อืม
เราจะได้เอาเออยาตัวเองนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ยาแก้ไข้ก็ต้องเอาไป
อืม
แล้วก็ทางที่ดีก็ควรจะมีคู่มือการรักษาโควิดด้วยนะ
อืม
ว่าเราต้องทำยังไงยังไงเราไปอยู่ตรงนั้นนะจริงๆอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพลังใจที่เข้มแข็ง
อืม
คือถ้ากลัวอย่างเดียวนี่
ไม่พี่ก็กลัวแม่ติดโควิดมากกว่าถ้าแม่ติด
กลัวติดแล้วจะแม่จะแย่ใช่ไหม
แม่พลังใจของแม่เนี่ย <laughs> แม่ไอ้นี่สุดเลยอ่ะขวัญอ่อนสุดเลยอะ
อืม
อืม อันนี้แม่ซื้อจานอยู่ปะเนี่ย
อืม
แม่ต้องซื้อจานอีกปะเนี่ย
อ๋อคุยกับเขาอยู่
ช่วงนี้
ฮะทำไมอ่ะ
<laughs> อืมไม่ได้เลย
พี่บิ๊กรู้เปล่าว่า
อืม
จานของแม่ทุกใบที่ซื้อมาขายได้หมด
แล้วอันนั้นแม่ทำธุรกิจขายจานเนี่ยเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเอามาชื่นชม
อืม อืม อันนี้รถพยาบาล ambulance แล้วข้างหลังผมเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็เป็น Delivery นะฮะ Grab อันนี้คลินิกที่ผมมาทำฟันนะฮะ Dentist Center แล้วก็อันนี้เป็นแบบ Very good Sukiyaki Restaurant นะฮะ อะไรนะ
บอกใครเหรอ
Documentary อ่ะ กำลังอัดอยู่ อัดคลิปอยู่
ไม่ใช่อัดคลิปให้ใคร
เกาหลีไง
อ๋อโอเค
ทำไมอ่ะ
อ่าเห็นพูดภาษาไทยก็เลยงงๆ
ก็เดี๋ยวไปทำซับเอา <laughs> ไทยบ้างอังกฤษบ้าง